จัด TANK300 สไตล์ออฟโรดอีกคันหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำข้างหลังผมนี้นะครับ ก่อนชมคลิปผมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ ใครอยากแต่ง TANK300 สไตล์ออฟโรดนะครับ พร้อมไฟเต็มระบบมาที่นี่เลย Absolute 4x4 ออฟโรดจัดป้าย ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพามาชมบรรยากาศรอบคันกันก่อนนะครับ ว่าเราจัดอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเมาส์ทีละอันว่าเราจัดอะไรไปนะ มาทำทางนี้นะนี่ด้านหน้านะครับผมด้านหน้านะครับผม นี่เลยด้านข้างด้านบนนะครับผม ด้านบนนะครับผมแล้วก็ ล้อยางก็มี โช้คเราก็มีนะติดโช้คด้วย Profender แล้วก็มีหน้าหลังยกด้วยนะครับ จากชุดกันชนหลัง นี่อุปกรณ์เสริมโหตัวนี้เท่มากเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับใครอยากได้ชุดนี้ก็แวะมาทีนี้เราก็มาเหลาทีละตัวนะครับว่าตัวไหนบ้างนะเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ เราติดตั้งกันชนหน้ารุ่น Atlas Series นะครับตัวกันชนหน้าสำหรับ TANK300 นะจะมี 2 รุ่นด้วยกันนะตอนนี้นะจะมีรุ่น Atlas Series ที่เป็นไฟเลี้ยวแบบนี้นะครับผมแล้วก็เป็นรุ่น King Series นะครับผมที่เป็นไฟกลมนะครับซึ่งใครอยากได้ไฟแบบไหนก็เลือกได้ตามใจชอบ ซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันไปด้วย เรามาดูรายละเอียดกันที่เป็นตัว Atlas Series ก่อนแล้วกัน ตัว Atlas Series นะครับจะเห็นว่ามันมีไฟเลี้ยววิ่งตรงนี้นะครับแล้วมีไฟตัดหมอกตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรูปทรงแบบโหโฉบเฉี่ยวเข้ากับกันชนหน้ากระจังหน้าของลูกค้ามากนะครับผมตัวนี้ เราเสริมกันแคร้งไปด้วยกันแคร้ง HAMER ชิ้นล่างนะครับผม และที่สำคัญเราติด winch ซ่อนในกันชนนี้ด้วยเป็น winch X-BULL นะมาดูใกล้ๆเลย winch ตรงนี้ นี่เลยนะ เปิดมาให้ดูนะครับ ตัว winch เราฝังกล่องอยู่ด้านในนะครับ ตัว winch อยู่ด้านในนี่ปาก winch นะแล้วก็มีเชือก winch อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งสำหรับสายลุยนะไม่คุยให้เสียเวลาต้องจัดแน่นอนนะครับครั้งนี้นะและที่สำคัญนะครับ บนกันชนหน้าเราสามารถติดไฟได้ ไม่ว่าจะเป็นไฟ LED bar ไฟกลมนะครับ ซึ่งแล้วแต่ความชอบนะบางคนก็ชอบไฟกลมแบบ Luminous ของ HAMER ใครชอบไฟ LED bar ที่เป็น STEDI ก็จัดไปนะครับ ซึ่ง ผมมีรีโมทอยู่กับมือผมนี่ ผมเปิดให้ดูแล้วกันว่ามันจะเจ๋งแค่ไหนนะรีโมทเนี่ยเปิดตรงนี้นะ นี่เลยนะ ปิดได้ด้วยควบคุมได้ด้วยนะ เอาแค่ด้านล่างก่อน ตัวนี้จะเป็น STEDI ST4K 20 นิ้วนะครับ ใครสนใจสว่างตาแตก ต้อง STEDI นี่เดี๋ยวตัวนี้เสร็จแล้ว โอ้โห จ้าเหลือเกินมาดูด้านข้างกัน ตัวนี้นะครับ ด้านข้างนะครับ เราก็จัดให้เป็นบันไดข้าง HAMER รุ่น Shadow ตัวนี้ปีนขึ้นสะดวกสบายนะ นี่เลยนะ ตัวนี้นะครับเป็นกันชน Shadow ซึ่งฮิตมากๆนะสำหรับสายลุยในลูกค้าไปลุยมาแล้วนะมาดูด้านขาหลังกัน ลืมบอกไปตัวนี้เป็น snorkel สามารถติดได้นะครับสำหรับรุ่นแท้ง300ดีเซลแต่ว่าตัวนี้เป็นติดหลอกนะครับผมถ้าเกิดตรงรุ่นยังไม่มีนะ ตัวนี้ติดหลอกเฉยๆนะครับผมมาดูตัวนี้ ด้านหลังนะครับผม ด้านหลังจะเป็นกันชนท้ายของ HAMER นะครับผมตัวนี้จะเป็นรุ่น King Series นะครับตัวนี้จะเล่นสีนิดหน่อยนะมาตัวนี้จะเป็นเหมือน2 step เป็นสีเทาสีดำนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวปกติไฟถอยปกติเลยนะครับสำหรับใครที่อยากลากนะครับผมตัวนี้นะครับมีฟังก์ชันถอดตัวนี้แล้วก็ใส่หมุดลากได้แล้วก็ปิดไว้ได้ในกรณีที่ยังไม่อยากใช้งานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีทั้งความสะดวกสบายทั้งความสวยงามส่วนช่วงล่างก็มาดูเลย เซ็ตยก2นิ้วนะตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเซ็ตยก2นิ้วพร้อมสปริงของ Profender นะครับตัวโช้คด้านหลังก็จะเป็น sub tank ปรับ8ระดับตัวนี้ นะครับ ส่วนด้านหน้ามาดูด้านหน้า นะครับด้านหน้าก็จะเป็นโช้คของ Profender พร้อมสปริงของ Profender นะครับผมตัวนี้นะครับสำหรับ TANK300 ขับไม่ย้วยแน่นอน และก็มาดูที่สเปคยางตัวนี้สเปคยางครับเป็น27 R 285 70 R17 นะครับผมตัวนี้นะครับ ก่อน 17 ยก 2 นิ้ว สเต็ปนี้ลงตัวนะครับผมแล้วก็ออฟเซ็ต0ไม่ล้นนะครับผมมาดูฝั่งนี้ด้านบน หลังคา เราตัวนี้จะเป็น STEDI ST4K นะครับผมตัวนี้จะเป็นขนาด 50 นิ้วนะครับติดกับ rack หลังคานะครับผมใส่ได้นะครับผมซึ่งอย่างที่บอกนะเรื่องไฟไว้ใจเราเรื่องกันชนไว้ใจเรานะครับหล่อครบจบที่นี่แน่นอนแล้วทั้งหมดนี้ก็คือ TANK300 ตัวดีเซลแต่งได้ทั้งเบนซินทั้งดีเซลนะครับซึ่งเราแต่งไปหลายคันแล้วสไตล์นี้ใครอยากได้สไตล์นี้ที่เป็นสไตล์ออฟโรดนะครับผมสายลุยนะครับมาที่นี่นะครับส่วนใครสายหวานสายอะไรก็ เราไม่มีเรามีแต่สายนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นหล่อครบจบที่นี่เรื่องออฟโรดไว้ใจเราครับหล่อครบจบที่นี่แน่นอนไป